เอาแล้วครับเอาแล้วเอาแล้วเป้าฝนหมูนี้ครับเป้าฝนหมูนี้ฝนหมูนี้แล้ว หมุนเลยครับ หมุนเลยครับ สวัสดีครับผมทิวน้อยนิทานก้อมครับ ในคลิปก่อนที่ผมไปตกปลาเขื่อนกระเสียวเนาะ ผมก็ได้เฮ็ดแนววัดอัตโนมัติมี FC เพิ่นถามหา ถามว่าอัน ทิวน้อยนิทานก้อมคือบ่เฮ็ดอะไรระบบวัดอัตโนมัติให้เบิ่งแหน่ เฮ็ดจั่งใดเพิ่นอยากรู้วิธีนะครับผมก็เลยสิได้เฮ็ดให้เพิ่นเบิ่ง นะครับเนาะ ระบบวัดของผมก็ มีบ่หลายบ่ซับซ้อนหรอกครับ ตัวนี้ก็คือเอาสายรัดมารัดหนังยางไว้ซื่อๆแล้วก็ ผูกหนังยาง ห้าป้องครับห้าข้อ1 2 3 4 5ตัวนี้ กระดัดเหล็กนะครับดัดเหล็กกันคันห่มนี่ งอๆแบบนี้ก็มา เอา มัดไว้นี่ เอาผ้าห้องก่อนเด้อครับเด้อ แต่ว่า อย่าใส่กาวร้อนหยอดเด้อครับเด้อเพราะว่ากาวร้อนนี่ เคมีในกาวร้อนนี่มันอาจสิเฮ็ดให้ สารที่หุ้มคันเบ็ดอยู่นี่สารที่เคลือบคันเบ็ดนี่ อาจสิเฮ็ดให้สารเคลือบคันเบ็ดละลายได้ คิดว่า ใส่ผ้าห่องจักหน่อยเพราะ มันจั่งบ่เฮ็ดให้ คันเบ็ดเฮาเป็นร่องรอยเพราะว่าคันมัน เป็นคันลังคันก็อาจสิเป็นคันพวกกาไฟนะครับถ้าเป็นห้อยมันอาจสิเฮ็ดให้หักง่ายได้ครับ ผ้าห้องแล้วก็เสียกมัดเลย มัดแน่นๆก็อยู่ดอก
เดี๋ยวนี้เป็นทางการแล้วเบิ่งในโทรศัพท์ก็ได้ตัว
ปานนี้ก็บัดยามห่างก็เฮ็ดจั่งซี้แหละครับ ปานนี้ก็บัดยามห่างก็เฮ็ดจั่งซี้แหละครับ ดึงไม้น้อยมานี่เขาดึงยืดมายืดไม้น้อยมาปั๊บเห็นบ่ เอาตัวนี้มาก่อไว้นี่ พอตัวนี้มาก่อไว้จั่งซี้แม่นบ่ เดี๋ยวเด้อผมสิเปิด ให้ตะกั่วมันไหลลงก่อนเพราะมันหนัก นี่ครับ พอยามห่างมันบ่ เราก็เอา เอ็นฝั่งที่เลยใกล้ตัวแรกออกมานี่ครับ เอาฝั่งที่เลยใกล้มาแล้วเด้อครับเด้อ ดึงขึ้นมา มาก่อแบบนี้ง่ายๆเลยก่อจังซี่ ก่อหมองตะเนาะนี่ ก่อหมองไอ้ หมองตะเนาะหมอง มองคอแนว ตัวสายรัดนี่ครับ ตัวลอกของสายรัดนี่ แล้วก็เอานี่ ตะขอตัวนี้ครับตะขอที่เขามัดไว้นี่ ตะขอนี่ก็เป็นเหล็กก้านคันหุ้มด้วยครับ ผม ดัดแล้วผมก็ยักแล้วก็เอากาวห้อนหยอดตรงนี้เพื่อให้มันอยู่ แล้วมาก่อสายเอ็นไว้ด้วยครับเด้อ ก่อสายเอ็นไว้จังซี่ อย่าให้มันก่อเข้ามาในห่วงขาวๆนี่ ให้ก่อออกมาด้านนอกแบบนี้นะครับเด้อ ถ้าท่านย่ามมันวัดมันสีวัดมาเขามาฆ่าเหล็กตัวนี้ แล้วก็พยายาม อย่าให้ปลายตะขอหันเข้ามาทางเหล็กตัวนี้ครับพอย่ามมันวัด มันสิมาฆ่าอยู่เหล็ก ต้องหันมันออกข้างนอกแบบนี้ครับ หรือมันยันทั้งที่ก็ว่าเป็นยังนี่ แบบนี้เลยครับ การทำงานของมันก็คือ ถ้า ปลามาดึงบ่ครับถ้าปลากินเงี้ยปุ๊บมันก็สิดึงตัวนี้แล้วตัวขาวๆนี่ สายรัดตัวหลวมๆนี่มันก็สิลูดออกมานะครับเนาะ มันก็สิลูดออกมา พอไม้น้อยมันหลุดปั๊บมันก็สิดีดกลับขึ้น แล้วตัวตะขอนี่ก็สิก่อเสียกดึงวัดแท่นเฮาได้เลยครับ เบิ่งนะครับ ปั๊บน่ะ นี่แหละครับคือการทำงานของระบบวัดอัตโนมัติครับ พอปลากินปุ๊บเราต้องเฝ้าปลดออกนะครับเด้อ ต้องเฝ้าปลดตัวนี้ออกไวๆ ต้องเฝ้าปลดออกทันทีเลยแล้วก็เฝ้าย่างถอยหลังแล้วก็เฝ้าหมุนขึ้นมาเลยครับ ระบบวัดอัตโนมัติแบบนี้ก็เหมาะสำหรับไปเที่ยวกลางคืนเนาะครับเนาะไป ตั้งแคมป์กลางคืนมันก็มืด คันสิมาเฮามาสังเกตปลายคันเบ็ดมันก็บ่ได้ครับ คันเฮาสิมาติดบักกะนิ่งลางเที่ยก็บ่ได้ยินครับ ถ้าแบบนี้ จังไดก็ได้ยินครับ แล้วก็ ที่จริงน่ะระบบวัดอัตโนมัติแบบนี้ผมก็คิดมาเพื่อ การตกปลามาครับ การตกปลามาโดยตรงครับแต่ว่าปลาแนวอื่นก็ใช้ได้นะครับเด้อ แต่ว่าที่บ่เหมาะก็คือพวกปลาบ่แข็งพวกปลาตัวใหญ่ เด้อครับ อันนี้บ่แนะนำอีหลีครับ เพราะว่าเวลามันวัดแล้วนี่ มันย้านมันปลดสายยากไหมครับเพราะปลามันแห้ง ปลามันแห้งเลยยามเฮาสิมาปลดสายมันอาจสิเฮ็ดให้ล่าช้าได้ ครับ ครับเทคนิคเฮาก็มีส่ำนี้แหละครับบาดนี้ผมสิ ตกให้เบิ่งอีหลีแล้วบาดนี้ มา เบิ่งกันเลย ที่จริงระบบนี้ผมก็คิดมาเพื่อปลาม้าอย่างเดียวครับ ที่แรก คิดว่าเอาไป แก้วิธีการกินเหยื่อของปลาม้าเนาะครับเนาะ เพราะว่าปลาม้านี่เป็นปลากินเหยื่อฉาบฉวย รวดเร็วคือจั่งปลากดครับ คือจั่งปลากดนี่ล่ะ ปลาม้ากินเหยื่อนี่เร็ว ถ้าพลาดก็คือพลาด กินเหยื่อปุ๊บปั๊บ ถ้าพลาดวัดบ่ทันก็คือบ่ได้โตครับ เอาแล้ว เอาแล้วครับ เอาแล้ว เอาแล้ว นี่นะครับ ปลากด ปลากดตัวนี้ อึ๊บ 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 ยังอีก ยังอีก โอ้ อยู่บ่เนาะ เอา ควางกันบ่นี่ โอ้ยเนาะ โอ้ย บ่อยู่ดอก ช้าเกินไป บ่ทันซ้ำ สายย้อนครับ แม่นลมหรือแม่นสิแม่นปลาก็บ่จัก ปลาเนาะเนี่ย คันแม่นปลาก็สิตัวน้อยแฮงแหละครับ เพราะว่าดึงตัวนี้บ่ไป เอาแล้วครับเอาแล้วเอาแล้วเฝ้าผลมูนี้ครับ เฝ้าผลมูนี้ผลมูนี้แล้ว หมุนแล้วครับ เอา ได้แล้วครับได้รุ่นแล้วได้รุ่นแล้ววันนี้ ไปยัง เฮ้ยปลานิล
เฮ้ย
ปลานิล โอ้ยได้แล้ววัน
ดูดได้ไหม
โอ้ใส่สวย อ้าวมาของยังมาวัน
เอาของแล้วบาน
เอ้ย ของเล็กเงี้ยเลย เอาไปเที่ยงยังขึ้นตาแดง
หยัง
มันยังตาแดง
มันเป็นโควิดบ่ เอ้ย
เอ้ย ครับผมสุดท้ายก็ได้ผลงานให้พี่น้องเบิ่งเนาะครับเนาะ
โอ้
ว่ามันสิบ่ได้แล้ว ครับก็เฮ็ดจังซี่แหละครับผมวิธีการ วัดแบบอัตโนมัติ จังไดคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้เนาะครับเนาะ ครับขอบคุณครับที่ติดตามรับชมครับผม สวัสดีครับ